สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยมาแล้ว Channel ครับ มีความสุขนะครับนั่งกินข้าว การน้ำท่วมหมดแล้วครับ เส้นนี้ชุมพวง เสร็จรับไปมาดนะครับ นี่น่าจะลดแต่มั้งเนี่ยน้ำ
ดังมันซะบ่
โอ้ยอย่าว่า นี่น่าจะลดแต่ในบางช่วงนี้เนาะคือมันหยุดฟอฝนมันหยุดตกหลายมือเลย พอสามมือ เพราะไหลแห้งเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วมันไหลเอียงไปทั้งผมทั้งหมดรับเต็มๆเลย เป็นตาพี่ปลายมาเนี่ย เนี่ยเรือครับอันนี้ บอซีไปจากจอดล่างรถอย่างนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ผมมีแต่น้ำครับผมน้ำ นี่ครับพี่น้องไหลแบบ ตะลุโตนครับผม พวกบ้านอยู่ตั้งใต้เนี่ยรับเต็มๆเลยนี่ โอ้ย นี่คือนักเลยครับนี่ โอ้ย ทะเลน้ำล้วนๆ นี่น่าจะลดแต่เรื่องนี้เนาะบางช่วงนี่ ตัวมีเจ้าหน้าที่มานั่นแน่ละ
รถเก๋งกำลังหน้าจอดถามทาง
ผมยังจอดคุยกันอยู่เนาะโอ้ย ไปไป ไปฟังคุยกันเถอะ
ขี่วางตกทาง ไม่ว่ามอดเถอะเว้ย แม่นอีหลีเปิดประตูแล้ว
รถขนาดบ่
เก๋งนั่งหน้า
โอ้ยอย่าว่าเถอะ รถยังดีๆอยู่
เรียบร้อยจ้ะ
ว้าย เรียกไม่สามารถผ่านได้มา
เขาก็ยังบอกอยู่เนาะ
โอ้ยอย่าใส่คอ
บ่มีน้ำใจเลยเถอะนี่เมาบ่หรือจังไดวะ
จริง
อ๋อสู้ๆ โอ้โหเป็นไงพี่น้อง
ไปต้องเกียร์หนึ่งแลน
ปื้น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 ว่ะ ก็ฟังความเขาก็ได้รถหน่อยบ่สามารถก็บ่ต้องมาตัว คือว่ารถเจ้าของรถใหญ่บ่
ว่าจอดลงตีบหายซะบ่ล่ะ
อันนี้เส้นได้นี่ตอนนี้
นี่ถอยได้บ่นี่ถอยได้บ่นี่
อะไรไม่เป็นอะไร
รู้จัก
อีหยังเนี่ย
แล้วมันขับรถเปลี่ยนว่าเปลี่ยนนี่เลย
เป็น หวนซื่อๆนี่เมา อ๋อหนักเลยนะ อันนี้คือเส้นไหนนี่
มาไทย
ประไทยติ
พี่ไม้
พี่ไม้เนาะ
โอ้แมนชุมพวง
ชุมพวง
พุทธิสงฆ์
อ๋อชุมพวงพุทธสงฆ์พี่น้อง บ่เงาครับนี่ ก็สนซ้ำดีบ้างนี่
ถึงน้ำสัตว์ดับนี่แม่
แล้วบ้านเฮาสิประมาณซ้ำใดสารคามบ้านนี้ อันนี้น้ำมาทางไหนนี่ตรงนี้
ระวังหลุมนะ
มึงไง น้ำล้วนๆนั่นนี่ โอ้พี่น้อง เอากลับบ้านเสร็จแล้วครับไม่
ระวังหลุมหลุมแสดงว่าหลุมอยู่ฝั่งซ้าย
โอ้ยเขาก็บอกอยู่ฝนครับซ่าๆก็ได้เท่าเอ้ย
ไม่อย่าฟังซ้ายฟังขวากับแม่นตัวเนาะ
ลา นั่น
เป็นดินนี่เลยข้างมัน
สุดเลยเนาะ
ไปมาเนี่ย
หลุมเด้อหลุมเด้อ
อันตรายอันตรายนี่น้อง ผู้นักไงนี่ พี่ว่านักไงนี่ เอาหมอกับบืนเป็นบืนมา เอา
บ้านเอียกูดังว่าไงบ้านเอีย
แบ่งกันไป
เออหลุม
อะไรบ้างไหนเนาะ
น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาประจำนี่เนาะ
ดับบัดนี้ละดับบัดนี้ละ หลุมหมดไงเด้อ เดี๋ยวมันตกแล้ว
มันนี่หนุ่มเขา
เอามันจะเก่งวันไหน
เดี๋ยวน้ำดารถกระบะอันเดียว
พูดกันเนาะ นักเลยครับพี่น้อง
โอ้นกมันย่างเขา
มาหากินปลาแล้ว
ส่วนฟอร์ดเอเวอเรสต์กด
จริงๆบ่น่านั่นดอกครับเบาๆกันก็ได้ไป อันนี้มันเป็นโรงงานพอดีวะนี่ แค่สิบ่เป็นตะลุด
งั้นหน้าคนเหรอครับเดี๋ยว
แค่เป็นตะลุด โอ้คนจีด2,000แสดงว่าเขาเจ้าหูอยู่มันท่วมมันเจ้าเลยสูงขึ้นเนาะ โรงงานนี่เนาะ
เขา เขาสุปี
นี่พี่น้องสายไฟก็เป็นตะย่านตะยานระยงระแยงอยู่วะนี่ ผมทั้งไหนเห็นแต่หลังคาผมบ้านหลังผม โอ้ โอ้สภาพก็จะแบบทั้งรอบเป็นคอนกรีตไปเลยเนาะ จะหูว่ามันต้องถ่วมมาแล้วเนี่ย บอกวนน้ำวนเป็นย่าน
ทางขาด
ต้องขาดได้เลย
เห็นบ่
ต้องขาดได้เลยซอง
เออเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า มันพี่น้องทางใกล้ไอ้ลำโบ๊ะโบ๊ะเธอเดียวเลยเนาะ คุณนายเห็นแต่หลังคาบ่ผู้ สูงบ่สูง
ทางขาดนี่ บอกไว้ไป
โบ๊ะบวชเลยบ่
น้ำสวดสวดสวด
ท่านไหนกันลาดเตี้ยๆแล้วครับผม
เอ้ยน้ำอ้อยซ้ำบาดเลยนี่บ่ได้ขายยาก
แม่น
ตายละอ้อยเด้ออ้อยบ่ตายติ
เมื่อไอ้ถึงหน้าแม่ง
บ่ไหวอ้อย
ลวกลวกขึ้นแล้ว
ลวกลวกขึ้นเลยยาตายบ่เนี่ย
แต่หญ้าบ่ คุณนายเห็นแต่หลังคาบ่หาเหลือมามากแล้วบ่ โอ้มึงเนี่ยโอ้
ว่าหล่นนี่เขาวางลงพอนี่ท่านนี่ไหม
<laughs> ไม่หลวงพ่อครับบ่
ไหนเห็นว่าของหล่นมัน
โอ้ยอย่าว่าเนาะ
คืออยู่
คือได้เนาะ หลวงพ่อก็สิเก๋าแท้ตา บ่จะกักอ่ะ
จำศีลอยู่
วาย
กำลังไล่มนต์คาถาสู่ นาคอยู่
โอ้แล้วก็ผ่านเว้ย โอ้ขอทางเว้ย
เก่งอยู่เจ้า พันได้ไหมพี่
ไม่ตีนเขาบอกข้าวอยู่ลายมนต์คาถาสู่นาค นาคดินแจกว่าสู่ว่าอะไร
น่ะเบิ่งนะเบิ่ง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 นั่งครับเนี่ยคือคนเมานี่แม่ พี่น้องผ่านพ้นไปด้วยดีฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เป็นทะเลสาบเลย
เรื่องหาตึกไป
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับเนาะ คลิปหน้าถึงพอกันไหม เมื่อไหร่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยมาแล้ว Channel ครับ เดี๋ยวไกลสวัสดิ์บ้านแพงเขาแล้วครับ
ส่งสีแมนเมาอยู่ดิ
ไปครับบ๊ายบาย